พลอยจ๋า พลอย เอ๊ะ นั่งเฝ้าหน้าประตูอยู่ที่หน้าประตูนะคะ นั่งรอให้แม่ออกไปแม่นั่งทำงานอยู่ในห้องนี้ เนี่ย พิเศษก็หลับ น้องพลอยเขานั่ง นั่งรอแม่ที่หน้าประตูนะคะน่าสงสารมากๆเลยเพราะเขาติดแม่มากไง เออแม่ก็เลยอุ้มเข้ามาในห้องนอนกับแม่นะเดี๋ยวต่อไปนี้น้องพลอยจะนอนกับแม่นะคะ ต่อไปน้องพลอยนอนกับแม่นะคะ รู้ไหมลูกรู้ไหม นี่ใครอลิ ลิน้อย น้องพลอยพลอยคนสวยเหรอคะเออนอนกับแม่นะลูกนะ เสร็จก็หลับ ส้มซ่าส้มซ่าอยู่นั่นส้มซ่าอยู่ที่เตียงแล้วก็ที่นอนเขา เขามารอหน้าประตูเหมือนกันนะคะ ทุกคนจะมารอที่หน้าประตูรอแม่ดูสิเนี่ย จ้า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  อ่าส้มซ่าอ่าจ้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 าอ่าลิลิลิแค่มองเฉยๆมาลิแค่มองเฉยๆลูก มาลิแค่มองเฉยๆ ส้มซ่ากินข้าวเสร็จก็มารอที่หน้าประตูจะเข้าห้องนะคะ เท้าเท้า มีใครบ้างมีใครบ้างมานอนกับแม่เนี่ยสตาร์สตอง ข้าวสวยข้าวใหม่ ส้มซ่า ทมทมส้มส้มเทาเทาส้มส้มอยู่นั่น ส้มส้มเทาเทาแล้วก็ ใบเงินใบเงินก็อยู่นี่ นอนกับแม่กัน แล้วก็น้ำตาลนะคะ อยู่กัน บางทีก็มีโชกุนเข้ามานะคะ วันนี้โชกุนไม่เข้าน้องพลอยมาแทน น้องพลอยเขายอรอแม่ที่หน้าประตูเขาติดแม่ พิเศษก็หลับ กินข้าวอิ่ม อ๋อน้องแค่ขยับเฉยๆลูก มะลิด้วยมะลิก็นอนกับแม่นะคะ น้องแค่ขยับเฉยๆลูก เนี่ยมารอนะคะรอหน้าประตูทุกคนก็อยากมีแต่อยากนอนกับแม่ ทุกคนอยากจะอยู่แต่กับแม่นอนกับแม่ รอที่หน้าประตู แม่ก็มีแค่ คนเดียวลูกเอ้ย แม่แยกร่างไม่ได้ลูก แยกร่างไม่ได้นะ แม่ก็ต้องคอยเดินตรวจตาดูลูกด้วยนะลูกไม่สบายนะคะ ทีนี้เมื่อวันนี้ก็เห็นแม่ไฝ ดูซึมๆนะคะ ดูซึมๆก็เลย ป้อนข้าวป้อนน้ำเขา เขาก็กินนะคะเขาก็กินแต่เขาดูซึมๆดูดูไม่ร่าเริงนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงพรุ่งนี้ไม่ดีขึ้นแม่แกพาไปหาหมอนะคะ แม่ไฝไปข้าวนะคะ ส้มๆว่าไงคะ ว่าไงลูกว่าไงคะ มีคนรักแม่ น้ำตาลน้ำตาลก็อยู่นี่นะน้ำตาลอยู่นั่นนะคะน้ำตาล เออแม่มีคนเดียวลูกมีเป็นเจ็ดสิบกว่าชีวิต ทุกคนก็อยากจะให้แม่อยู่ด้วยใกล้ๆแต่แม่ก็ทำไม่ได้ กีวีด้วยลืมไปกีวีก็นอนกับแม่ตอนนี้กีวีเล่นอยู่ข้างนอกอยู่ให้กีวีเล่นข้างนอกก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาเข้ามาในห้อง เช้ามาก็ออก เสร็จหลับแล้วหลับแล้วครับ แค่นี้นะคะ